คนเรือทำมาหากิน
ต่อไปนะครับเราจะมาสาธิตการ calibrate การ สอบเทียบแก๊สนะครับ ว่าเครื่องตัวนี้สามารถอ่านค่าแก๊สได้ตรงตาม standard แก๊สหรือไม่ก็คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ว่าตัวแก๊สเนี่ยเป็นแก๊สที่เป็นมาตรฐาน ก็คือแก๊สตัวนี้มีการถูกวิเคราะห์มาแล้วว่ามันคือชนิดไอโซบิวเทน C4H10 นะครับ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ volume เปอร์เซ็นต์ volume หมายถึงว่าเป็น volume in air นะครับผมก็คือเป็นความเข้มข้นของตัวแก๊สในต่อปริมาตรอากาศ100ส่วนนะครับ ก็อยู่ที่ 0.9% หรือ 50% LVL นะครับผม ตัวนี้จะเป็นในส่วนของบิวเทน ตัวนี้ขั้นตอนเราก็เตรียมแก๊สนะครับผม แล้วเราก็ทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับ บิดไปที่ on แต่ถ้ารุ่นนี้ก็คือมันจะต้องตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับผมให้เราบิดไปที่โวลต์จัดนะครับ ปกติแล้วก็คือเราจะต้องสามารถ ปรับตั้งได้ไปที่จุดสีแดงได้นะครับ กรณีที่ไม่สามารถปรับไปที่จุดสีแดงในโวลต์จัดได้นะครับ ให้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับ คือเปลี่ยนฐานใหม่ครับ หลังจากนั้นเราบิดมาที่ on ถ้ามันกรณีที่สมมุติว่าไม่ได้อยู่ที่ศูนย์นะครับ เราบิดมาแล้วมันอยู่ประมาณนี้ ให้เราปรับ zero adjust นะครับ ปรับ zero adjust ไปที่ศูนย์ก่อน เมื่อเราปรับ zero adjust ไปที่ศูนย์นะครับ โอเค แก๊สที่ผมใช้เนี่ยถ้าสังเกตก็คือ 50% LL นะครับ แล้วก็มาตรวัดตัวนี้ก็จะเป็นเราให้ดูสเกลที่0ถึง100นะครับผม แล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์ LVL นะครับผม ก็คือเราใช้ standard 50% LVL เนี่ย เครื่องจะต้องอ่านค่าได้อยู่ที่ประมาณ 50 นะครับ แต่ข้างกระป๋องเนี่ยเขาจะบอกว่า certified to be นะครับ บวกลบ 10% นะครับผม เพราะฉะนั้นน่ะก็คือบวกลบ 10% ของตัว 50% นะครับ ก็จะบวกลบอยู่ที่ประมาณ 5 นะครับผม ก็คือ 45 ถึง 55 เนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าที่ผู้ผลิตเนี่ยเขา certify ไว้นะครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวผม จะลองใส่แก๊สดูนะครับ ก็เราก็ต่อแก๊สเข้าไปได้เลย ตัวนี้ โอเค เนี่ยครับ โอเค อย่างตัวนี้อยู่ที่ 40% นะครับผม โดยปกติแล้วมันต้องอ่านค่าได้อยู่ที่สเกล 50 นะครับ มันหายไป 10% ตัวนี้ก็อาจจะต้องปรับค่า แต่ตัวนี้พอดีผมยังไม่ได้ปรับค่านะครับผม แต่จริงๆแล้วมันต้องอยู่จุดที่ 50 ถ้าอยู่จุดที่ 50 ก็ถือว่าจบครับเครื่องก็สามารถนำไปใช้งานได้ทันทีครับผม ตัวนี้ในขั้นตอน calibrate เนี่ยเราอ่านค่าแก๊สเราอย่าไม่ควรไปปรับที่ zero adjust นะครับ กรณีที่อ่านค่าไม่ตรงนะครับผม เพราะว่าการ zero adjust เนี่ยเป็นการแค่ปรับ zero เฉยๆกรณีที่เครื่องเนี่ยในสถานะที่เราอยู่ในพื้นที่ที่อากาศโล่งหรือพื้นที่ที่ไม่มีแก๊สติดไฟอะครับผม ก็คือถ้ากรณีที่เครื่องมัน error เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ที่ 5% แต่ในณที่ที่เราเปิดเครื่องเนี่ยมันเป็นที่ที่ไม่มีแก๊สนะครับผม เราก็ ไม่ควร ใช้ตัว zero ใช้ตอนกรณีที่ปรับในเริ่มต้นการใช้งานเฉยๆครับ แต่กรณีที่ใส่แก๊สไปแล้วไม่ควรปรับครับผม เพราะว่าจะทำให้การอ่านค่าแก๊สเพี้ยนนะครับผม ครับก็ถ้าเรา ดูจากหน้าปัดนะครับ ก็สเกลจะมี2ตัวก็คือมีสเกล100กับสเกล20นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราบิดไปที่สเกล100นะครับ มันจะมีสเกลตัวบิดตัวนี้2ตัว แล้วก็มีแบตเช็ค แบต โอเค ถ้าเราบิดไปที่ แบตเช็คก็คือให้เราดูตรงนี้นะครับ ให้เราดูตรงแท็บตรงนี้ ก็คือเข็มเนี่ยถ้ามาอยู่ในระดับ ตรงนี้ก็ถือกึ่งกลาง ถ้าตรงนี้ก็คือเต็ม ตัวนี้ก็คือหมด ฝั่งหมดนะครับ ให้เราเช็คแบตก็ควรไม่อยู่ต่ำกว่ากึ่งกลางนะครับ ในการที่เราจะนำไปใช้งานนะครับผม ก็ควรอยู่ประมาณกึ่งกลางถึงเต็มนะครับผม ถ้า ในกรณีที่แบตต่ำเนี่ยให้เราเปลี่ยนแบตหรือถ้าเป็นรุ่นที่ชาร์จให้เราเสียบชาร์จเอานะครับ ให้จนเต็มนะครับผม ต่อไปถ้าเราบิดมาที่ตัวสเกล100สเกล100ตัวนี้หมายถึงว่าเราจะเป็นช่วงการวัดนะครับ ให้เราดูด้านบนนะครับ ก็คือเป็น0ถึง100ตัวนี้ก็คือเราจะใช้งานในปกติก็คือเราจะใช้0ถึง100ในการไปตรวจวัดแก๊สนะครับ ซึ่งแก๊สที่เราใช้ในการตรวจ กับนับเครื่องนี้นะครับ นี่ใช้ standard ISO ในการทดสอบนะครับ จะใช้เป็นตัว isobutane นะครับ 50% LEL ครับผม ในการถ้าใส่มาถ้าสมมุติกรณีที่เราบิดมาที่100ใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการจะใส่ standard test ดูว่าเครื่องเราสามารถอ่านค่าแก๊สได้ตรงตาม standard หรือเปล่าเนี่ย สมมุติเราใส่เป็น 50% LEL เข้าไป ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ LEL เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอ่ะเข็มตอนที่เราใส่แก๊สเข้าไปเนี่ยเข็มอ่ะจะต้องขึ้นมาอยู่ที่ 50% LVL ครับผมจะไม่ไปอยู่ที่ก็คือตัวเนี้ยข้างผู้ผลิตอะที่เขาวิเคราะห์ตัวแก๊ส standard แก๊สมาตรฐานมาเนี่ยเขาจะบอกข้างกระป๋องอยู่ว่าต้องดูที่ข้างกระป๋องว่ามันแก๊สที่เขานำมาเนี่ยเขา verify สามารถบวกลบได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะเป็นบวกลบอยู่ที่ 5% ถ้าสมมุติอะอยู่ที่48 หรือ 52 เนี่ยก็ยังถือพอเป็นค่า standard ที่ทางผู้ผลิตเขากำหนดมาว่าสามารถยอมรับได้นะครับผม แต่ต่อไปในส่วนของ 20% เนี่ยถ้าเราบิดไปที่ 20 เนี่ยครับหมายถึงว่ากรณีที่เราไปวัดสมมุติเราวัด0ถึง100แล้วเนี่ยสเกลมันเป็น0ถึง100เนี่ย เราวัดอยู่ได้ที่ประมาณสัก 4% สมมุตินะครับเราวัดอยู่ที่ 4% ได้อยู่ที่ 4แต่คราวนี้เรายังไม่รู้ว่ามัน4จริงหรือเปล่าเราต้องการขยายสเกลให้มันแคบลงก็คือให้เป็นแค่0ถึง20กรณีที่ สมมุติ 4% ตัวนี้มันจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ถ้าอยู่ด้านบนแต่ถ้าอยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ 4% ให้เราบิดมาที่20ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาว่า 4% ทำให้เราสามารถเห็นได้ชัดเจนขึ้นว่าแก๊สที่เราตรวจวัดได้เนี่ยเป็น 4% จริงๆนะ ซึ่งเป็นตัว 20 เนี่ยเป็นสเกลขยายเฉยๆครับผม